เรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยผมว่ารัฐบาลคุมอยู่ อันนี้ผมยืนยัน ผมว่ารัฐบาลไทยตอนนี้คุมอยู่ ผมว่ากระทรวงสาธารณสุขคุมอยู่ ผมว่า หมอพยาบาลนะครับ คนที่เก่งในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุมอยู่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพวกนักการเมืองนะ หรือเป็นเพราะข้าราชการหรือหมอหรือพยาบาลเราเก่งนะ ก็เอางี้ละกัน เรื่องนี้ผมว่าคุมอยู่ สิ่งที่คุมไม่อยู่ตอนนี้ชัดเจนมากกับการที่มีคนบุกเข้าไปเนี่ยนะครับ ที่กระทรวงคลังเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ย คือการอยู่ดีกินดีของประเทศชาติของคนไทย การลำบากของประชาชน การที่เขาไม่รู้แล้วว่าอาหารมื้อหน้าจะมาจากไหน เขาไม่รู้กันแล้วว่ารถยนต์ที่เขาซื้อมาจะผ่อนกันยังไง มอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่จะถูกยึดเมื่อไหร่ บ้านที่เขาอยู่ จะมีอยู่ต่อไหมอีกห้าเดือนหกเดือน ลูกเขาจะไปเรียนยังไง น้ำไฟ จะจ่ายกันได้ยังไง เพราะว่าอันเนี้ยรัฐบาลเราเนี่ยต้องรับกันแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ค่อนข้างคุมไม่อยู่แล้ว เรื่องโควิดผมว่าคุมอยู่ เรื่องความอยู่ของ ประชาชนไทยผมว่าคุมไม่อยู่ เอาง่ายๆ เรื่องแจกเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยหรือ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ เป็นนโยบายที่ผมพูดไม่รู้จะพูดยังไง พูดไม่รู้จะพูดยังไง ว่าผมไม่เห็นด้วย ผมไม่ได้บอกผมไม่เห็นด้วยกับการแจก something นะ เพราะมันต้องแจก แต่ผมไม่เคยเห็นด้วยเลย นะครับ ที่จะแจกเงิน ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยให้กับคน เพราะว่าในภาวะนี้ควรจะแจกเป็น คูปองอาหารมากกว่านะ แล้วก็ให้ทุกคนเลย นะครับ ที่ ไม่ต้องใช้ artificial intelligence แหมคำนี้มันเก๋จังเลยนะ เอ ไอ ไม่ต้องใช้หรอก คนไทยเรามีอยู่หกสิบหกล้านคนนะใช่ไหม เพราะว่าเราเราหกล้านคนเนี่ยไม่ถึงมั้งเราสักสามล้านคนเนี่ยเขาไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรเลย ในหกสิบสามล้านคนเนี่ยเขาต้องการ ใช่ไหม ก็แจกแจกคูปองอาหารให้เลย นะคนละ สองพัน บาทต่อเดือน นะครับ นะไปหกเดือนเลยก็ได้ แล้วก็ไปบอกพวกเจ้าสัวทั้งหลายเบทาโกร นะ นะอ่า ซี พี นะ เซ็นทรัลคุณเจริญว่ารัฐบาลแจกให้ สองพัน นะ พวกคุณต้องแมทช์เข้ามาเลยนะ เวลาคนไปซื้ออาหารเนี่ย สองพัน มันจะดูแลการกินของคนเนี่ย อันที่สอง ถ้าเป็นห่วงนะครับ ประชาชนจริงเนี่ยก็ไปสั่งให้แบงค์เนี่ยแหละ แบงค์กับผู้ที่เขาต้องทวงหนี้ทุกคนเนี่ย ให้ระงับหนี้อย่างชัดเจนเลย ให้ระงับหนี้อย่างชัดเจนเลย ทั้งต้นทั้งดอก รัฐบาลไม่ต้องแจกเลย ผมไม่ได้บอกให้ยกเลิกหนี้นะผมบอกให้แบงค์ทุกแบงค์หยุดหนี้ แล้วก็ไปกระทบกันข้างหลัง ใช่สำหรับคนที่ลำบากจริง ใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าควรจะให้เป็นเงินที่ให้ แต่เขาต้องกลับมาสัญญากับรัฐบาล ว่าเวลา โควิดหายแล้วเนี่ยเขาต้องกลับมาช่วย นะครับ สร้างประเทศชาติมันก็ตอนที่ประธานาธิบดีแฟรงคลินเดลานอร์โรสเวลต์ของอเมริกาเขาทำอะนะครับ Work Program เนี่ยคือ รัฐบาลช่วย นะครับให้คุณมีเงินแต่คุณต้องกลับมาช่วยรัฐบาลช่วยประชาชนช่วยคนที่เขาจ่ายเอาเงินภาษีเนี่ยไปให้คุณแต่ให้ฟรีเลยผมไม่เห็นด้วย นะครับ แต่สุดท้ายแล้วสมมติว่าจะให้ฟรีจริงนะ โดยที่สุดท้ายแล้วคุณอุตตมะนะ รัฐมนตรีคลังก็ตัดสินใจที่จะทำขึ้นมาเนี่ยนะ ก็อย่างน้อยควรจะรู้หน่อยว่า ให้เงินคนฟรีใครจะไม่อยากได้ งั้นการวางระบบตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยมันต้องพร้อมนโยบายมันต้องชัดเจน ไม่ใช่อย่างกับเลขาของกระทรวงการคลังบอกบอกออกมาพูดวันนี้ว่า ไม่เป็นไร สำหรับคนที่ไม่ได้เดี๋ยวเรายังมีการพิจารณาใหม่เดี๋ยวเราเพิ่มปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่ง ในวิธีกรอกให้คุณกดปุ่มได้เพื่อคุณจะได้มาเรียกร้องเราจะได้พิจารณาใหม่ โอ้ my god แล้วทำไมคุณไม่พิจารณาตั้งแต่แรกอะ ไม่มีใครรู้เหรอ ว่าคนจะมาสมัครกันเป็นล้าน นะ แล้วเวลาคนมาสมัครเป็นล้านเนี่ยแล้วนโยบายคุณไม่ชัดเจนนะว่าใครควรจะได้ใครควรจะไม่ได้เนี่ยนี่ก็คือปัญหาที่คุณเจอ ถามจริงๆอ่ะ ไม่รู้กันนะ คุณอุตตมะเนี่ยนะ นะรัฐมนตรีคลังเนี่ย ผม บอกแล้วนะส่วนตัวผมไม่มีอะไรกับท่านนะ แต่ผมก็บอกตลอดเวลาว่าผมไม่เคยเห็นว่าเขาเป็นคนที่เหมาะเลยที่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง แต่ที่เขาได้ตำแหน่งเนี่ยมันต้องชัดเจนเพราะเขาเป็นลูกเบ๊ของท่านสมคิดอันนี้เขารู้กันนะครับในวงใน ว่าที่อุตตมะเป็นรัฐมนตรีคลังในตอนนี้ก็คืออะไรเพราะเป็นลูกน้องคุณสมคิด แล้วคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เองนี่ก็คือใคร นะก็คือคนที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเรียกว่าเด็กหน้าห้อง present เก่งแต่ execution ใช้ไม่ได้เลย ก็เนี่ยแหละครับ ห้าพัน บาท หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็กลับมา loop เดิมเลย คือ ex explanation presentation ดีแต่ execution ไม่ได้เลย ผมไม่เข้าใจไงทำไมคุณไม่รู้ ว่าถ้านโยบายคุณไม่ชัดเจน วิธีลงทะเบียนไม่ชัดเจนวิธีจ่ายเงินไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะปัญหาเนี้เกิดขึ้นและปัญหาวันนี้คืออะไรครับ แทนที่คนจะ appreciate นะว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินภาษีผมไปให้นะ เขาด่าคุณนะ เขาด่าคุณนะ นะแต่ผมก็ขำดีนะที่ไม่ต้องห่วงระบบนี้ไม่ต้องห่วง เรามี เอ ไอ ผมอยากถามท่านประยุทธ์จันทร์โอชาจังเลยอะ ท่านครับตกลงท่านรู้ไหม เอ ไอ แปลว่าอะไรอะหรือ เอ ไอ คืออะไรอะ แหมแต่ต้องใช้คำว่า เอ ไอ มันดูเท่ดีมันดูเท่ เรามีระบบ เอ ไอ งั้นไม่มีทางพลาด ท่านประยุทธ์ครับ ท่านสมคิดครับ ท่านอุตตมะครับ เอ ไอ ก็คือ การให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมา เคาะ Data ให้เรานะครับ แล้วก็พิจารณามาว่า อะไรถูกอะไรผิด ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นเลย ผมไม่เชื่อว่าระบบ เอ ไอ ที่เราตั้งเข้าไปเนี่ยโอ้โห เป็น เอ ไอ อย่างกับอเมริกาที่เขาเป็น Big Data กันอย่างแท้จริงนะครับอะไรน่าจะเป็นคอมไม่กี่ตัวที่มานั่งคิดกันแต่ไม่เรียกว่า เอ ไอ กันนะเนี่ย ผมอยากเห็นระบบ เอ ไอ ของของรัฐของกระทรวงการคลังจังเลยนะ ใครไปสร้างให้ นะ Cisco Oracle Microsoft ใครไปทำให้ระบบเนี้ยผมอยากรู้จังเลย Juniper นะครับ ใครอะนะตกลงไอไอไอ เอ ไอ ที่พูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์กันสี่ห้าตัวแล้วมี คนไปเคาะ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 กันนะ ทำไมต้องใช้คำเท่ๆด้วย โดยที่มันไม่จริงอ่ะ คุณไม่มีระบบ เอ ไอ หรอก คุณมีระบบ เก็บ Data แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไป Input เข้าไป นะ อันไหนไม่ตรงกับข้อมูลคุณก็เด้งออกมาแค่นั้นเนี่ย นะ Machine Intelligence ของ เอ ไอ ของประเทศไทยเนี่ยผมไม่เชื่อว่ามี แต่ก็เพราะดี ถ้ามีนะ ช่วยกรุณาบอกผมผิดเลยนะ เอามาให้คนไทยไปดูห้องนี้เลยไหมผมอยากเห็นห้อง เอ ไอ ผมอยากเห็น Data Center เนี่ย ที่คุณเก็บข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ไหน อยากดูจังเลยอะนะ แต่มันก็ขำอีกอย่างหนึ่งนะ แปลว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับ หรือคนอย่างคุณอุตตมะหรือสมคิดเนี่ย ไม่มี intelligence เองเลยใช่ไหม ถึงต้องไปใช้เครื่องคิดแทน เพราะพูดกันมันก็ตลกดีนะ คิดกันเองไม่ออกเลยต้องให้เครื่องคิดแทน แล้วเป็นไงครับ ก็เจ๊งเป้งวันนี้ ก็เจ๊งเป้ง นะครับ คนมึนไปหมดว่าใครควรจะได้รับเงิน ใครควรจะได้รับเงิน คุณอุตตมะครับ ผมขอสอนเรื่อง finance ให้ท่านหน่อยนะครับ finance จะแปลว่าอะไร นะ มันสำคัญมากที่ cash flow ในประเทศไทยมีและการหมุนเวียนมีนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับกำไรหรือขาดทุนแล้วนะ คุณอุตตมะต้องออกมาอธิบายให้ประชาชนฟังในฐานะรัฐมนตรีคลังนะ ว่าเวลาเนี้ยประเทศไทยกำลังจะเจ๊ง คนกำลังจะตาย ไม่ใช่เพราะโควิดนะกำลังจะตายเพราะไม่มีกิน แล้วถ้าเราไม่อัดฉีดเลือดเข้าไปเนี่ย นะครับ ในภาวะที่ทุกคนกำลังเลือดไหลอยู่นะ ตั้งแต่ระดับบนถึงระดับล่างเลยนะ ประเทศชาติก็ตายกันวันนี้เลย แต่ถ้าเราอัดฉีดเข้าไปเนี่ย ถึง เราต้องติดหนี้นะ กับ ไอ เอ็ม เอฟ ถึงเราต้องติดหนี้กับคนนู้นคนนี้นะ มันก็ดีกว่าตายวันนี้เลย อธิบายอย่างนี้ง่ายๆประชาชนฟังไม่ได้หรอครับ นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ที่เราต้องไปกู้เงินจากแบงก์ที่เราต้องไปกู้เงินนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้มีเงินหมุนเวียนในระบบ เหมือนกับเลือดหมุนเวียนในร่างกายคน แล้วคุณก็ไปกู้มานะครับ เพื่ออะไรเพื่อมาอัดฉีดให้ปัญหาอย่างวันนี้ไม่เกิดขึ้น ถ้ามีคน ยี่สิบหก ล้านสมัครเข้าไปนะครับ ก็ให้คน ยี่สิบหก ล้านคนเลย ไม่ต้องไปถามเลย เมื่อคุณเปิดระบบให้คนสมัครเข้าไปแล้ว ถามว่าจะมีคนหลอกมาไหมมี นี่มันชัดเจน แต่ผมเชื่อว่า ยี่สิบหก ล้านเนี่ย ทุกคนใน ยี่สิบหก เนี่ย หรือส่วนมากเนี่ยลำบากจริง คุณก็หาเงินไม่ ยี่สิบหก ล้านคนเลย ไม่ใช่ไปปฏิเสธว่าทำไมคนนี้ได้คนนั้นไม่ได้ แล้วจะเอาเงินมาจากไหนคุณทอม ผมอธิบายให้ฟังแล้วไงอธิบายให้ฟังแล้วไงการที่ประเทศชาติเราเป็นหนี้ไม่ได้มีความหมายว่าเป็นสิ่งที่ผิดครับ เพราะประเทศไทยอย่าลืมนะครับ คนไทยทุกคนผมจะอธิบายเรื่อง Finance หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้ฟังนะ เพราะแหมน่าเสียดายว่าคุณอุตตมะคุณสมคิดที่จบจากวอร์ทนเนี่ยนะ แล้วผมทอมเนี่ยจบจากเพียง Cal State แอล เอ นะ ผมยังเข้าใจเรื่อง cash flow เลย versus พี แอนด์ แอล นะ คนเราเป็นหนี้ได้ครับ ถ้าเรามีปัญญาจ่ายหนี้ ประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญญาจ่ายหนี้ คราวนี้ไม่เหมือนต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้งเนี่ยเรามีปัญหาเพราะว่าตอนนั้นแบงก์ชาติเราไม่ค่อยแข็ง เรากู้เงินออกไปมี bad debt มี bad loan เยอะ และสำคัญอะไร ตอนนั้นท่านชวลิตยงใจยุทธตัดสินใจผิดที่ไป float เงินบาททำให้หนี้ทุกคนเนี่ยเบิ้ลเลยภายในคืนเดียว เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่ cash flow ดี คนไทยต้องเข้าใจตรงนี้นะ เราเป็นประเทศท่องเที่ยว เงินเข้ามาตลอด เราเป็นประเทศส่งออก เงินเข้ามาตลอด เราเป็น service industry เงินเข้ามาตลอด แต่วันนี้ถ้าคนตายซะก่อนเนี่ย ถ้าคนตายซะก่อน พนักงานตายซะก่อน บริษัทตายซะก่อน ธุรกิจพวกนี้หายหมดเลยนะ สร้างกลับมาไม่ได้ ก็จะทำให้อะไร ให้ cash flow หรือเลือดในร่างกายเราเนี่ยมันหายไป แต่ถ้าเรายอมอัดฉีดวันนี้นะ เพื่อให้ร่างกายเราไม่ตายนะ เดี๋ยวประเทศไทยมันเด้งกลับมาเองครับทำไมอธิบายกันง่ายๆ แค่นี้ไม่ได้ เพื่อไปนำเงินเข้ามาเพื่อจะแจกให้กับคนไทย แต่ผมก็กลับนะ อย่าแจก ให้เข้าใจว่าถ้าผมให้เงินคุณหมื่นห้าพันบาทนะ ผมมีความหวังนะ ว่าเวลาโควิดเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะออกมากวาดถนนให้เรานะ คุณจะมาสร้างถนนให้เรานะ คุณจะไปซ่อมสะพานให้เรานะ คนจะไปช่วยคนแก่ให้เรานะ ทุกคนต้องมีค่าคุ้มกับเงินที่เราให้ไป เข้าใจตรงนี้ไหมมันการแลกเปลี่ยนไงทำไมคุณอุตตมะเนี่ยจบวอร์เทนคุณสมคิดเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจเรามาไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนี่ยมาหกเจ็ดปีแล้วใช่ไหมไม่คิดแค่นี้ไม่ออกอะถ้าคนไทยเขาอยากได้เงิน ถ้าสุดท้ายแล้วคุณเปิดระบบเอาใหม่เลยนะ ผมขอโทษทีผมอาจจะหลุดไปนิดนึงนะ เอากลับมาใหม่ ถ้าคุณบอกว่าเราจะแจกตังค์ให้กับคน ในภาวะวิกฤต ในภาวะที่คุณมีปัญหา เราจะเปิดระบบให้คุณเข้ามาสมัครนี่คือโจทย์ของเรา แล้วมีคนมาสมัคร ยี่สิบหก ล้านคนเนี่ยคำตอบคืออะไรครับ หาเงินมาให้คน ยี่สิบหก ล้านคนเลย หาเงินไม่ยี่สิบหกล้านคนเลยแล้วไปหามาจากไหนครับคุณทอมไปกู้มา กู้ได้แต่อธิบายคนไทยฟัง ว่าถ้าไม่กู้นะ แล้วประเทศไทยไม่เป็นหนี้นะก็ตายกันทุกคนวันนี้เลยอย่างที่กำลังจะเป็นกันอยู่วันนี้ ร่างกายต้องมีเลือดวิ่ง เงินที่หมุนเวียนในระบบคือเลือดวิ่ง ประเทศไทยเราประเทศที่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าโควิดหายเมื่อไหร่นะครับจะเด้งกลับมาเร็วถ้าเรามีรัฐบาลที่เข้าใจและทำเป็นหน่อยนะหนึ่งท่องเที่ยวจะกลับมาคิดดูสิคนจีนกี่ล้านคนที่ก็อึดอั้นมานานที่อยากมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขากลับมาหมดครับ เราเป็นประเทศที่ยังไงเนี่ยเป็นครัวให้กับโลกเราส่งอาหารออก ประเทศอื่นๆเขาต้องกิน แล้วผมก็แนะนำนะเพื่อจะช่วยหนี้พวกนี้นะครับเวลาเราสร้างขึ้นมาต้องอะไรก็ไปคิดภาษีคนรวยให้มากขึ้น อ้อยคนรวยเขาจ่ายภาษีเยอะแล้วไม่จริงครับดูอย่างยุโรปสิ คนที่เขาทำเงินเป็นล้านล้านเหรียญเนี่ยเขาจ่ายภาษีเนี่ยห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ทำไมคุณธานินทร์ เจียรวนนท์ทำไมคุณเจริญ นะทำไมคุณทศนะทำไมคุณสารัต นะ ทำไมเรดบูล ทำไมบริษัทพวกนี้ ไม่จ่ายภาษีไปเลย หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะ เพราะอะไรเพราะเขาคุม ทรัพย์สินหรือธุรกิจของประเทศชาติเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว งั้นเพิ่มภาษีเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาจนลงเลยนะ เพราะงั้นเขาคุมส่วนมากอยู่แล้วแต่ทำให้คนอื่นรวยเท่ากัน คิดแค่นี้คิดกันไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะผมเคยถามตลอดไงตกลงใครทำงานให้ใคร รัฐบาลทำงานให้เจ้าสัวหรือเจ้าสัวทำงานรัฐบาล แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจประเทศไทยง่ายมาก ถ้าเป็นห่วงประชาชน แล้วก็มีคนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่ actually เคยทำงานและมีธุรกิจนะ คุณอุตตมะเป็น อะไรนะเป็นนักวิชาการนะ ด้วยส่วนตัวเขาเป็นคนที่นิสัยดีนะ by the way นะอย่าเข้าใจผิดนะคุณเป็นคนที่น่ารักผมเคยเจอตอนที่เขาอยู่ในกรุงเทพอะน่ารัก แต่เพราะว่าเขาไม่อยู่ในโลกความจริงอะเพราะเขาไม่เคยต้องทำงาน เขาไม่เคยรันบริษัท เขาไม่ต้องจ่ายพนักงานเงินเดือนเงินเดือนพนักงานเขาไม่เคยต้องเห็นว่าพนักงานเวลาไม่มีเงินเดือนเนี่ยมันลำบากแค่ไหน เขาอะไร relate กับเราไม่ได้คุณสมคิดเข้าถึง relate กับพวกเราไม่ได้เพราะเขาไม่เคยต้องทำงาน เขาเป็นนักวิชาการ ทฤษฎีทฤษฎีทฤษฎี วันนี้นะครับ ร่างกายวาดภาพประเทศไทยคือร่างกายร่างกายหนึ่งนะ วันนี้ร่างกายเราติดหวัด คุมภูมิกันของประเทศชาติก็คือประชาชนทุกคน ถ้าประชาประชาชนก็เหมือนกับ white blood cell เนี่ยของประเทศชาติใช่ไหมครับ ถ้า white blood cell ของประเทศชาติตายไปทีละคนตายไปทีละคนตายไปทีละคนเนี่ย ประเทศชาติก็ตายไปด้วย แล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ เพราะไอ้ white blood cell คือประชาชนเนี่ยจะเริ่มทนไม่ไหวก็จะเริ่มสู้กลับ ก็จะบุกไปในกระทรวงการคลัง ก็จะบุกไปที่ทำเนียบ ก็จะบุกกันมาลงบนถนนเพราะเวลาคนเขาไม่มีกินแล้วนะเขาไม่มีอะไรจะเสียหายแล้ว ก็ได้เสียหายแล้ว อันนี้คุณประยุทธ์เข้าใจไหม อย่านึกว่าปืนของท่านเนี่ย นะหรือการขู่ของท่านเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าความหิวของคน อันนี้ผมพูดด้วยความหวังดีนะครับเพราะผมไม่อยากให้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นเลยงั้นวันนี้แก้ไขยังไงนะท่านประยุทธ์ เรียกท่านสมคิดเข้ามา เรียกท่านสมคิดเข้ามาเรียกคุณอุตตมะเข้ามา เฮ้ยไอ้สองคน กูไม่สนใจ กูไม่สนใจ เมื่อเราพลาดแล้วทำให้ยี่สิบหกล้านคนมากู้เงิน หรือได้เงิน เราต้องให้ยี่สิบหกล้านคนเลย คุณไปหาวิธีกู้เข้ามาและหาวิธีจ่ายกลับ ผมไม่สนใจ เพราะถ้าเราไม่จ่ายนะ ไอ้สิบห้าล้านคนขนาดสิบผมตกเลขนะสิบเจ็ดล้านคนที่ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเขาบุก แล้วประเทศไทยจะมีปัญหาแน่ แล้วสองพวกคุณไปคิมได้แล้วจะเปิดประเทศใหม่ยังไงอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้แล้ว แต่ก็ต้อง ชั่งน้ำหนัก ระหว่างเปิดประเทศเร็วเกินไป กับโควิดจะหายหรือไม่หาย แต่มันมีวิธีครับมันมีวิธีดูอย่างสวีเดนดิ นะอยู่สิงคโปร์ที่ตอนนี้เขาเริ่มมีนโยบายแล้วผมยังไม่เห็นนโยบายสักชิ้นหนึ่งเลยนะ จากทีมเศรษฐกิจเนี่ย ว่าจะเปิดรัฐประเทศชาติใหม่ยังไง ถ้าท่านประยุทธ์ไม่รีบทำอันนี้นะครับผมว่ามีปัญหาแน่ แต่คราวนี้ above and beyond ยี่สิบหกล้านคนนี้ แล้วคนอื่นที่เขาไม่เข้า ขอบเขตของที่ต้องรับเงินแต่เขายังลำบากอยู่ล่ะ พนักงานที่ทำงานบริษัทที่ตอนนี้ถูกถูกถูก lay off หรือถูกไล่ออกอยู่ พวก organizer นะครับ ธุรกิจ entertainment ร้านอาหารเล็กๆเราต้องมีระบบที่ช่วยทุกคนหมด แต่เพียงต้องอธิบายให้คนไทยฟัง ว่าถ้าเราไม่ช่วยกันวันนี้นะ เดี๋ยวตายกันทุกคนเลย